แฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะน้องผักบุ้งอยู่กับพ่อพันธุ์ควายไทยตัวนี้เลยค่ะที่มีชื่อว่าเจ้าเงินดีจากฟาร์มยิ่งยงนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้เสี่ยยิ่งยงนะคะช่วยแนะนำลักษณะเด่นของน้องให้ฟังกันสักนิดหนึ่งค่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่กระบือชื่อ พลอยไพลิน จากย่านไหมทองจังหวัดชัยภูมิ
ครับสวัสดีครับผม
ะ
ครับ
ยิ่งยงฟาร์มครับเจ้าจะเป็นเจ้าของเจ้าเงินดีครับตัวนี้เป็นเป็นลูกเป็นลูกป๋าไอไปเป็นลูกของพันล้านครับเป็นลูกพันล้านพันล้านนี่คือว่าเป็นเป็นสายป๋าเงินอุทัยครับส่วนสายแม่สายแม่ก็คือแม่บุญส่ง
รับรางวัลเลยนะครับ
แม่บุญส่งคือเป็นสายเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตนะครับแล้วก็ทับออกมาก็ได้เป็นเจ้าเงินดีครับผม
จูงควายมาใกล้ๆเลยนะครับคนที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะใกล้ๆครับไม่ต้องเอาไว้ไกลนะครับ
จุดเด่นจุดเด่นของเงินดีคือลำตัว
คนที่เตรียมรอรับรางวัลนะครับ
ลำตัวยาวครับ
เดี๋ยวกล้องเข้า
เอาไว้ใกล้ๆ
ลำตัวแกจะยาวแข้งขาใหญ่ครับ
มาซูมใกล้ๆก็ได้ค่ะ
และกระบือรุ่นถัดไปที่จะเข้า
กระบาลเขาใหญ่ครับ ครับ
เดี๋ยวพาดู
สู่สนามเตรียม
ครับลำตัว
รอบๆนะคะ
แม่
ค่ะและสำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรท่านใหม่นะคะที่สนใจอยากจะได้ในส่วนของน้ำเชื้อนะคะ
ควายใหญ่ๆแล้ววัวออกลูกได้ เกษตรกรว่า ไม่ต้องไปสนใจ
สามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านทางหมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ
คนไทยผสม ฝรั่งก็ยังออกลูกได้สบาย
ขอบ